ตอนนี้นะครับออฟฟิศท่วมหมดแล้วนะครับพื้นออฟฟิศสูงจากระดับพื้นดินนะครับประมาณเมตรกว่านตอนนี้ท่วมหมดแล้วต้องปปรยยกคับเ็นน่วมา

ปานมไม่น่ทดตนั <s> ้านจอยอันกรือนกันอ้เลยนะย่งเลนด้วยดีอัใหญ่เลนาย่ไม่าม่าไม่ไก่ทหน้ามันต่านะองดูมาบ้างนะเอาไปยกคนนะครับ